สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกินส้มตำด้วยกันจ้า ส้มตำแซ่บๆ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดจ้า ต้มแซ่บเราก็มีจ้า ต้มแซ่บต้มแซ่บ ทุกคนอิ่มไปแล้วเหรอพี่น้อง เหลือแต่อีฉันอยู่คนเดียว อ๋อลูกสาวล่ะ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้สอดฟิวตลอดเลยกับลูกสาวลาเนี่ย วันนี้เราจะใช้มือนะทุกคน แม่ขอน้ำจิ้มหน่อยเหรอ
ไม่
อืม
อืม เบื่อแม่วะ
คู่กัดกันกับลูกสาว น้องขิมคนสวยเอ้ย น้องขิมคนสวยพี่น้อง นั่งเป็นเพื่อนแม่ วันนี้เราหน้าสดจริงๆนะทุกคน
ถึงได้หน้าเหี่ยวยังไง
<laughs> ดูทุกคนดู อืมดู ลูกสาวหล่าค่อย แย่แม่เก่งเก่ง
แย่เพราะรัก
น่ะ เห็นไหมปากหวานก็มี
แต่ไม่รักแล้วแหละ
น่ะ เห็นไหม ปากหวานไหมทุกคนลูกสาวค่อยน่ะ ทุกคนอิ่มหมดแล้วเขาก็จะอยู่ใครอยู่มัน ลูกสาวหล่าจะอยู่เป็นเพื่อน
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง มีค่าจ้างด้วย ปลากรอบ ปลาช่อนทะเลทอดกรอบ
ถ้าไม่ทอดกรอบมันจะเป็นทอดอะไร
อืม
ทอดมันเหรอ
อืม
ฮะ
กวนเก่งให้ได้พี่น้องลูกสาวค่ะ ลูกสาวหล่ะ ส้มตำมะกอก
กินส้มเยอะระวังสอท้องนะ
ผักกาดบ้านเรา ผักกาดน้อยผักกาดหินนะพี่น้อง กินเข้าไปแล้วมันจะเหมือนบาซาบิเลย อืม
อร่อยนะ
กุ้ง อืม
โคตรหวาน
ส้มตำร้านประจำ ส้มตำร้านประจำ ร้านประจำเราไม่รู้ ไม่ใช่พี่น้อง
ร้านใหม่แกะกล่องเพิ่งหาเจอ เซฟไว้ด้วย
ร้านใหม่แกะกล่อง อร่อยฮะ มันแซ่บนะพี่น้อง ปูมีไข่ด้วยทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันเค็มหรือเปล่า ปูตัวเล็กๆ ดูดิ อืม